คุณต้องส่งไลฟ์ใช่ไหมแคปหน้าไลฟ์แล้วก็ส่ง
อะไรอ่ะ
เวลาจะส่งงานใช่ไหม
ใช่
โอเคสวัสดีทุกคนนะคะ
ลุงส่งไปที่
สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวมากันแป๊บหนึ่งนะคะมาให้ดูบรรยากาศงาน Motor Expo ค่ะ
ส่งลิงก์ที่ไลฟ์ตัวนี้ ปุ๊บ แล้วก็ ดูเอ้ย ไหนอ่ะ
2025 นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่
อันนี้ก็ได้
Impact Arena เมืองทองธานีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ฮ 1นะคะ
อันนี้ก็ได้แต่ปกติพี่เข้ามาที่นี่
ก็คือเป็น
สตูดิโอ
ตัวบูธของรถยนต์
มาที่ไลฟ์
Ford ค่ะ วันนี้
สตูดิโอแล้วมาที่ไลฟ์มันมาที่ไฟล์ไลฟ์มันจะอยู่ที่ไลฟ์
Ford ลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็การรับจองในงานก็คือยังมีแคมเปญพิเศษรุ้นรับทองคำหนัก 10 บาทเหรอ
แล้วลุงก็เข้าไปดูได้ว่าเวลามีใครคอมเมนต์10
รุ้นรับทองคำเท่าไหร่วะ 10 บาทเหรอ
บาทสูงสุด 1
กี่รางวัล
หนึ่งรางวัล
รางวัล
1 รางวัล
แล้วก็จะมีอะไรนะ1 สลึง
ผมแคปนี้ก็พอ
เป็น
หนึ่งสลึงไม่ใช่ของเรา
แคปนี้ก็พอ นี่แคปนี้ก็พอ
แล้วเวลามันมีคอมเมนต์น่ะเราก็เลื่อนไปดู
เป็นรุ้นรับทองคำหนัก
เราก็ไปตอบ
10 บาทนะคะ1รางวัลนะคะสำหรับลูกค้าที่จองในงาน
ใช่
Motor
กลุ่มส่งงาน
Expo ค่ะ
สีแดงสีแดง
2025 บูธของ Ford นะคะคือจะติดอยู่กับ
ส้ม ส้มหรือแดง
Great Wall Motor เลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ติดกับเบนซ์เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะคะ
ส่วน
อยู่ค่อนข้างมุมนะแล้วก็
เวลารายวันเขาก็จะดูเป็นรายวัน
ตอนนี้คือรู้สึกว่าในส่วนของตัว Ford เนี่ยสิ่งที่เขาจะโชว์เลยก็คือเป็นในเรื่องของการ
เข้าไปที่คลิปแถบ แถบด้านล่างคลิปมันจะบอกว่า
จัดการเรื่องสีค่ะ อย่างเช่นสีที่เป็นการ wrap มาจากโรงงานนะคะ ก็คือจะมีการเลือกสีนะคะสำหรับตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าเลือกได้เยอะขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะเนื้อสีเม็ดสีต่างๆ ก็คือจะมีเฉดสีจะมีตัว My Color My Style นะคะ เป็นบูธสำหรับการเลือกเฉดสีนะสำหรับการ wrap ที่ wrap มาจากโรงงานตัวนี้นะคะ ก็ มีอยู่ตรงด้านข้างนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 9 สีนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาในเฉดสีตัวนี้ ส่วนใหญ่วันนี้บูธของเราเนี่ยเอาง่ายๆเลยคือมันไม่มีอะไรใหม่นะ ด้วยความที่มันไม่มีอะไรใหม่ มันก็เลยค่าจะโชว์ในเรื่องของตัวไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะสำหรับในเรื่องของตัวรถนะคะ ส่วนตัว Super Duty ที่มี ตอนแรกที่มีข่าวว่าจะมาก็ยังไม่มานะคะภายในเดือนนี้ ในงานนี้ก็ยังไม่ได้มานะ เพราะว่าน่าจะอยู่ในเรื่องของอยู่ในขั้นตอนของการปรับในเรื่องของตัวน้ำหนักต่างๆอยู่นะคะ เป็นน้ำหนักของตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็เป็นฟังก์ชันในเรื่องของการใช้งานบางอย่างนะคะ ต้องลดทอนออกเพราะว่า ตัวเบสที่ผลิตมาตอนแรกน่าจะน้ำหนักเกินโอเวอร์ไปนะคะ มันจะกลายไปเป็นรถที่มันเป็นใน สายพันธุ์ของตัวรถบรรทุกขนาดเล็กไปนะคะ มันก็เลยต้องปรับให้มันเป็นรถที่มันเป็นกระบะอยู่ในสายพันธุ์ของกระบะอยู่นะคะ ก็ยังมีการรีดในเรื่องของตัวน้ำหนักอยู่นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือเสร็จสมบูรณ์และสำหรับตัว
ฉะนั้นเนี่ย
เรื่องช่วงล่างการปรับก็คงจะไปปรับกันที่ในเรื่องของตัวถังต่างๆเนาะ
ไอ้ที่ผ่านมา
อันนี้ก็เป็นเฉดสีนะคะที่ออกมาหลายๆคนอาจจะได้เห็นแล้วนะคะ
ถ้าเป็นลูกค้า
หลายๆคนมีการรีวิวกันก็จะเป็นในตัวสีที่เป็น matte สี
ว่า เฮ้ยงานนี้ดาว 200,000 เท่าไหร่
rose gold นะคะสีแรกเลยที่ออกมาแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายสีนะ
เงี้ย เราก็ตอบเข้าไปเพื่อไปตอบ แต่ตอบได้ครั้งเดียวนะถ้าเขาไม่ได้เพิ่มเพื่อนเรา
มีสีเทา AMG นะคะ สีดำด้าน
ฉะนั้นเราต้อง copy pattern ไว้
นะ แล้วก็ เท่าที่เห็นนะคะจะมีแบบ
สวัสดีครับผมลุ้นเกษตรนวมินทร์
สีที่มันเป็น beige ๆอะค่ะจะไม่ได้มีสีที่เป็นฉูดฉาดมากนะแล้วก็ตัวสีรถเนี่ยจะเน้นเป็นแบบสีที่เป็นแบบ metallic
ที่สนใจรถโทรด่วนเบอร์นี้ เพิ่มเพื่อนไลน์ แอดอะไร ก็คือส่งเบอร์ ID ไลน์
เป็น rose gold นะคะก็คือเป็นเลื่อนแสงเล่นไฟเหมือนกันนะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นทางเลือก
แจ้งไปในข้อความ เพราะถ้าเขาไม่เพิ่มเพื่อนเรา แค่สวัสดีครับ
ที่พิเศษให้กับคุณลูกค้าเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของตัวการ
เราจะ ส่งต่ออันที่สองไม่ได้แล้ว
wrap สีที่มาจากโรงงานนะคะ
งั้นลุ้นตายเลยลุ้นไลฟ์ไปแต่ลุ้นไม่โทรเข้าไลน์ต่อ
ตัวนี้ ที่ยืนอยู่ตรงด้านหน้านะคะรถราคารถคันนี้อยู่ที่ 1,585,000 บาทค่ะ คันสีชมพูที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นตัว Sport Package B นะคะ ราคา 1,585,000 บาทค่ะ ตัว wrap สีจากโรงงานนะคะ ก็คือจะมีราคาพิเศษนะ สามารถบวกเข้าไปในราคาตัวรถได้นะคะ เพิ่มเติมให้ได้เลยนะคะสำหรับในเรื่องของการ wrap สีนะ เฉดสีมีให้เลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้แต่ config ของสีเนี่ย มันจะค่อนข้างจำกัดนะ มันจะไม่ได้เยอะมากเหมือนกับที่ ปุ้ยมีฉาดให้เลือกนะคะ แล้วก็ตัวเกรดสติกเกอร์เป็นเกรดเดียวเลยนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะรับประกันให้ 5 ปี 150,000 กิโลเมตร ก็คือเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานนะคะ หรือเรื่องของการสั่งหรือว่าสั่ง wrap สีเนี่ย จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะสำหรับการ wrap นะคะต่อ 1 คันเนี่ย ก็คือจะต้องมีการสั่งแล้วก็การเผื่อเวลาแล้วก็การรอนะคะ ในเรื่องของการ wrap นะคะ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 60-90 วันแล้วแต่นะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าจะต้องชำระในเรื่องของตัวรถให้เสร็จเรียบร้อยก่อนถึงจะทำการ wrap ได้ ก็จะมีขั้นตอนของเขานะ มันก็จะเหมือนการสั่งนะคะ การสั่งเขาเรียกว่าอะไร การสั่งแต่งรถอะเนาะ นะคะ ก็คือจะมีขั้นตอนของเขา อันนี้คือสีที่ปุ้ยรู้สึกว่าโดดเด่นที่สุดในงานแล้ว ส่วนสีอื่นก็คือจะเป็นสีที่ลูกค้าเคยเห็นมาก่อนแล้ว ส่วนรถที่แต่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกแบบแนวที่เขาจะแบบเน้นไลฟ์สไตล์เป็นพวก adventure มากกว่า แล้วก็จะเป็นรถที่นำไปแข่งนะคะ ตัว Raptor ตัวนี้ ที่แข่งชนะ Motor Rally มานะคะ ตัวนี้ก็คือใช้ช่วงล่างเดิมๆเลยนะ ในการแข่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะสำหรับการแข่งเราไม่ได้ดัดแปลงช่วงล่างแต่อย่างใดนะ แล้วก็คันนี้คันจริงที่ลงสนามเลยนะคะ ก็คือเอามาโชว์กันให้ที่บูธนะคะ บูธของเขาก็ติดอยู่กันกับนี่เลยคู่แข่งของเรา Great Wall Motor นะคะ ทั้งตัวแท้ง 500 แล้วก็แท้ง 300 นะคะ คู่แข่งแต่ว่า Ford ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่อย่างดีเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ ในเรื่องของตัว Ford นะคะ ก็อยู่ที่ในลูกค้าเลือกเลย เพราะว่าถ้าเป็นระยะยาวเรายังเชื่อว่า Ford จะค่อนข้างเสถียรกว่า เพราะเขาลองผิดลองถูกมาค่อนข้างนานแล้ว ตัว Product นี้ก็มากับเราอยู่ที่ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับตัวรถนี้ก็คือสามารถสอบถามกันได้เลยนะ ตัว Product เนี่ยไม่ได้มีอะไรใหม่นะคะ มีตัว Raptor นะคะ ตัวดีเซลที่มีส่วนลดพิเศษเพิ่มขึ้นมา อยู่ที่เกือบ 200,000 บาทนะคะ ตัวนี้จำกัดแค่ 100 คันนะคะ ตัวนี้นอกจากแคมเปญ All Cafe ที่ก่อนหน้านี้ลูกค้าจะมีได้แคมเปญ All Cafe มาก็คือตอนนี้ก็คือมีจำกัดเมื่อกี้ไปบูธ TWI มาด้วย เป็นชุดแต่งเหล็กนะคะ ฝีมือของคนไทยค่ะ เจ้าของโรงงานสนิทกันเลยนะคะ ก็ไปดูรถมาแล้วก็ไปดูชุดแต่งไปดูอุปกรณ์มานะคะ ก็เรียกว่าได้ความรู้เยอะเลยนะคะ ในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มพื้นฐานการโครงสร้างต่างๆนะคะ แล้วก็มีคลิปให้ดูด้วยค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะคะสำหรับคลิป short นะคะที่ปุ้ยไปนะคะ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของตัว Product ของ Ford นะคะ ตัว TWI ชุดเหล็กเนี่ยเขายังทำเฉพาะในรถที่เป็น ตัวรถที่เป็นรถกระบะของ Ford นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Express เนี่ยชุดเหล็กยังไม่ค่อยเป็นการนิยมเท่าไหร่ ก็คือส่วนใหญ่อะชุดเหล็ก เนี่ยอย่างไอการตกแต่งรถอย่างคันนี้นะคะเขาใช้เป็นตัวยางเป็นล้อแม็กเลนโซแล้วก็เป็นยางที่เป็น Pavensy SUV Auto Michelin Pilot Sport นะคะ ตัวนี้เป็นยางที่ค่อนข้างเหมาะสมกับรถทางเรียบมากๆ แล้วก็ใส่ชุดบันไดไฟฟ้าของ Hamer เข้าไป แต่จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือทางที่ปรึกษาการขายเราเนี่ยเคย แต่งมาก่อนแล้ว <chuckles> นะคะ แต่งมาก่อนแล้วแหละแล้วก็ตัวกระจังหน้านี้เป็นกระจังหน้าที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นกระจังหน้าที่ดัดแปลงมาจากของตัว Ford Ranger Stormtrak เนอะนะคะ แต่แค่ไม่มีไฟ AUX lamp เท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นสีที่เอาจริงก็คือที่โชว์รูมก็แคมเปญเดียวกันนะคะ สามารถสั่งจองผ่านออนไลน์หรือผ่านโชว์รูมก็ได้นะ อันนี้ให้ดูชุดแต่งเฉยๆ ส่วนกระจังหน้าที่มันมาจากโรงงานตัวนี้ก็คือลักษณะพิเศษของเขาจะเป็นรังผึ้งตรงกลางนะคะ ก็จะมีตัวที่สำหรับกันแมลงอะไรต่างๆด้วยนะคะ ตัว คำว่า Ford ยังคงอยู่แต่เป็นตัวอักษรค่อนข้างเล็ก อันนี้ก็คือดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ตัวกล้องก็คือจะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ดูสวยไปอีกแบบนะ ดูก็คือเป็นแบบว่างานของแท้ของ Ford อะค่ะ ดูเป็นสัญลักษณ์ของ Ford ดีเนาะนะคะ จะต่างจากตัวที่เราเห็นก็คือปกติเราจะใส่กันแต่ชุด Raptor เอ้ยชุด Victor อะไรพวกนี้เนาะนะคะ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของ Ford ไปนะคะ สีที่เห็นก็คือ เป็นสี Rose Gold นะคะ Rose Gold Matte นะ เป็น Matte Rose Gold นะคะ ก็เนื้อสีค่อนข้างละเอียดนะ แล้วก็มีประกายมุกนะคะ อันนี้เป็นการ wrap มาจากโรงงานเลยนะคะ เท่าที่เห็นตัวนี้จะโดดเด่นที่สุดละ ส่วนสีอื่นๆนะคะ ไปเป็นเพื่อนหน่อย
หือ
ไปเป็นเพื่อนหน่อย
ไปไหน
ไปไหล
ไม่ได้ หาลูกค้าอยู่
นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีดำสีดำนะคะ ก็เป็นสีดำ matte สีดำ matte มาจากโรงงาน ก็จะเป็นการทำที่เป็นสีเป็นการ wrap เหมือนกัน แต่เราก็งงว่า อ้าว แล้วทำไม Ford ถึงไม่ทำการแบบ ทำสีไปเลย <chuckles> เอาสีแบบมาจากโรงงานไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมา wrap เนาะ ใช่ไหม มันใช้เวลาในการสั่งนานหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบเป็นสีเลย มันอาจจะไม่ได้หรอหรือยังไง เนาะ ถ้าทำมาเป็นสี เดิมจากมาทำเป็นสีพิเศษของตัวรถเลยอะค่ะ ปุ้ยว่าน่าจะโอเคกว่าเนาะ แล้วก็จดทะเบียนสีตามนี้เลยตรงรุ่นเลยก็อาจจะถูกใจนะ ดีกว่าการ wrap สีนะคะ เพราะว่าการ wrap มันก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ตลอดไป มันก็จะมีอายุของการใช้งานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใครคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างสามารถสอบถามกันได้นะสำหรับในเรื่องของความคิดเห็นนะคะ เอาจริงๆสีนี้ยังคงเป็นโดดเด่นที่สุดในงานแล้วก็คือน่าจะมีคนมาดูเยอะที่สุดแล้วถูกใจสาวๆอะค่ะ ถูกใจสาวๆที่สุดแล้วในบรรดาสีที่เป็นสีแบบปกติ กินข้าวหรือยังอะ
กินมาม่าในห้องรับรอง นาจาสวยนาจาสวยจังเลยอ่ะ
กากระจอกงอง่อย
เอ้ยคุยกับลูกค้าพาไปดูภายในดิไม่เห็นเป็นไรเลยไลฟ์บ่อยๆมีแรปเตอร์ส่วนลด200,000อันนี้ก็สี
มีอะไรบ้างอะ
rose gold ใช่ป่ะสี rose gold ป่ะ เอเวอเทน1249ไง อ่าเจ็ด
เทรนอันนี้สวยนะเขาเหมือนใส่คิ้วล้อเนาะ
ใช่ ใช่เทน 1249
เออเทรนตัวเนี้ยสวย
XLS 799
เนี่ยตัวเนี้ยค่ะ อันเนี้ย Everest 10อะพอมาแต่งตัวให้มันเป็นสไตล์แบบที่แบบโหลดลงมาแล้วก็ใส่คิ้วล้อที่เป็นคิ้วล้อของตัว Raptor อะค่ะ แล้วก็ใส่เป็นตัวยางที่เป็นมิชลินนะเอ๊ยเป็น Goodyear นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Goodyear เหมือนกัน แล้วก็ใส่ล้อแม็กนะ ล้อแม็กตัวนี้เข้าไปคือมีการตกแต่งแล้วก็เป็นแนว adventure นิดๆติดกล่องด้านบนนะคะสำหรับเก็บของเก็บสัมภาระใช้ rack หลังคานะคะวางติดตั้งต่างๆแล้วก็ทำการ wrap เพิ่มเข้าไปอันนี้ปุ้ยมองว่า ถ้าเป็น wrap ดำด้านน่ะสีราคาถูกลงนะแล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะแบบ พอมาแต่งเป็นแนว adventure อะดูรถมันน่าสนใจขึ้นในราคาตัวรถที่แบบแค่1,249,000ในราคาพิเศษอะค่ะปุ้ยมองว่ามันเฮ้ยมันดูน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันจะทำให้ดูรถมันดูมีอะไรขึ้นอะนะคะ แต่ว่าพอคือฟอร์ดอะมันน่ารักอย่างเดียวเลยคือตรงเรื่องของการตกแต่ง แต่ว่าถ้าเกิดไม่แต่งมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไรนะคะแต่อันเนี้ยปุ้ยมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยค่อนข้างโอเคนะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการอะไรใหม่ๆแล้วก็ต้องการที่จะมีไลฟ์สไตล์ แบบไม่ซ้ำใครนะคะก็คือสามารถที่จะเข้ามาเลือก config การ wrap สีได้นะคะการ wrap สีได้ของเป็นเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้นะคะไลฟ์สไตล์ที่เป็นของตัวเองเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ตัวนี้ก็คือรับประกันมาให้จากโรงงานอยู่แล้วเนาะนะคะสำหรับตัวสีต่างๆเนาะนะคะแล้วก็ ตัวกระจังเดี๋ยวให้ดูชัดๆกันแล้วกันนะ ตัวกระจังของเขา อันนี้ปุ้ยไม่ได้เอาไมค์มานะปุ้ยต้องขอโทษจริงๆไม่รู้ว่าได้ยินกันชัดไหม อันนี้คือเป็นบันไดไฟฟ้านะคะบันไดไฟฟ้าของ Hamer
บันไดข้าง
เนี่ยพอเอามาแต่ง
นะคะก็จะแบบ เปิดประตูก็จะกาง
เนี่ยพอเอามาแต่งปุ๊บ
ถ้าเราปิดประตูไม่สนิทบันไดข้างก็จะกางนะเหมือนเราตั้งใจว่าเราปิดประตูไม่สนิทเพื่อให้โชว์ถึงบันไดข้างที่เป็นแบบ
พอมาแต่งแบบเนี้ยเข้าอะค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ค่อนข้างที่จะดูมีอะไรขึ้นเยอะมันก็จะดูไม่ได้แบบเหมือนรถที่เป็น SUV ทั่วไปอย่างคันนี้ก็คือโหลดความสูงลงนะคะ Ground Clearance คือลงมานะประมาณ2นิ้วนะคะก็ประมาณ5เซนนะสังเกตว่ารถเนี่ยความสูงจะไม่เท่าเดิมคือถ้าเทียบเท่ากับตัว Raptor อันนี้คือความสูงเดิมๆนะตัว Dimension รถเดิมๆมันก็คือจะแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งนะคะส่วนตัวนี้คือมีบันไดที่ด้านข้างมาเราก็เปลี่ยนยางนะคะเปลี่ยนยางให้เหมาะกับการใช้งานของตัวรถนะสังเกตไหมว่างานในงานของเราเนี่ยจะไม่มียางยี่ห้อหนึ่งที่ เราเคยใส่กันนะปกติแล้วนะคะยางที่ใส่รถจริงๆควรจะเป็นยางที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีในเรื่องของการ test นะคะในเรื่องของการวิ่งนะการรองรับแรงกระแทกการรองรับน้ำหนักนะคะที่เพิ่มขึ้นจากการที่คนขึ้นไปนั่งเนี่ยสังเกตไหมคะเวลามีคนขึ้นไปนั่งบนรถเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาจะต้องรองรับในเรื่องของการรับน้ำหนักด้วยนะเพราะว่ารถเนี่ยปกติเขาไม่ได้ขับคนเดียวอยู่แล้ว ถ้าหนักคือถ้าขึ้นไปนั่งบนเนี้ยสักประมาณ7คนลองคิดดูว่าน้ำหนักมันก็จะกดลงมาเพิ่มขึ้นก็คือจะต้องรองรับในเรื่องของตัวแรงกดนะต่างๆด้วยนะคะแล้วก็รองรับในเรื่องของการวิ่งทั้งทางเรียบนะทางเรียบปกติแล้วก็ทางที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทางแบบ off road นะคะตัวนี้ต้องรองรับในเรื่องของการกระแทกด้วยนะคะตรงนี้เพราะว่าคือเวลาที่ตกหลุมเนี่ยยางเนี่ยนะคะจะต้องรับภาระในเรื่องของการรับน้ำหนักนะคะระหว่างของตัวปีกนกตัวโช้คอัพแล้วก็ช่วงล่างทุกอย่างที่ทำงานประสานกันเนาะแล้วก็ที่สำคัญค่ะยางเนี่ยก็คือจะต้องไป ดูในเรื่องของการความสัมพันธ์ในเรื่องของตัวระยะเบรกต่างๆนะก็คือถ้าเราเปลี่ยนยางที่มันไม่ดีเนี่ยระยะเบรกของเราเนี่ยมันจะถูกยืดตัวออกมานะคะแล้วก็เวลาที่เบรกเนี่ยมันจะทำให้เบรกเนี่ยมันระยะเบรกเนี่ยมันไม่ดีต่อให้เป็นดิสเบรก4ล้อระบบการทำงานระบบช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำงานได้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าถ้า มันไม่ได้เป็นยางที่มันถูกออกแบบมาให้วิ่งแล้วก็รองรับในเรื่องของตัวระยะเบรกต่างๆมันก็จะทำให้ความปลอดภัยของเรามันหายไปอีกนะคะอันนี้คือต้องเข้าใจนะอันนี้เพื่ออธิบายในเรื่องของความจริงเลยนะคะก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ยรับทราบกันไว้นะบางทีเวลาอยากได้ รถต้องดูในเรื่องของตัวองค์ประกอบต่างๆด้วยเพราะทุกอย่างเพราะทุกส่วนนะคะมันทำงานแบบสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยนะคะในเรื่องของตัวจานเบรกต่างๆดิสเบรกต่างๆนะคะเวลาที่เขาทำงานเราเบรกบ่อยๆเนาะหรือว่าเบรกกระทันหันอย่างเงี้ยค่ะตัวเบรกเนี่ยมันก็จะมีการส่งความร้อนมาที่ตัวยางเนาะยางตัวนี้ก็ต้องมารองรับทีนี้มันก็ต้องดูว่าประสิทธิภาพยางเนี่ยมันทนรองรับในเรื่องของตัวความร้อนต่างๆได้มากแค่ไหนนะคะอันนี้ก็อยากให้ลูกค้าพิจารณาดูนะในเรื่องของตัวการตกแต่งนะคะแต่ว่าอันเนี้ยปุ้ยมองว่าทั้งหมดองค์รวมของรถที่ฟอร์ดเอามาจอดคันนี้นะคะคือแต่งได้ดีเลยค่ะแต่งดีเลย แล้วก็ ทุกอย่างลงตัวหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการโหลดใช้บันไดไฟฟ้านี่ขึ้นลงง่ายสบายมากๆอันนี้ลูกค้า test เองเลยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของตัวล้อแม็กยางนะคะองค์ประกอบแล้วก็สีนะตัวสีเนี่ยก็คือมีให้เลือกอยู่แล้วนะคะมี station ที่สำหรับลูกค้าที่จะเลือกกันด้วย คือถ้าลูกค้าท่านใดที่สะดวกเข้ามางานมาชมจริงคันนี้ก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ค่ะ 0897422424 นะคะหรือว่าจะเป็น ID Line เบอร์นี้ก็เลยก็ได้นะ นะคะ หรือถ้าไม่อยากเข้างานอยากมาดูรถที่โชว์รูมก็จะมีการตกแต่งที่ในสไตล์ที่หลากหลายกว่านะคะก็สามารถเข้ามารับชมได้เช่นกันค่ะใครที่มีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะตอนนี้นะคะใครที่อยู่ในไลฟ์กันนะคะทั้ง3คนทั้ง3ท่านนะคะตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่คือ Product Ford ยังเป็น line up เดิมๆนะก็คือเดี๋ยวรอไปต้นปีหน้าทีเดียวเลยนะคะที่เราจะได้เห็นไอ้ตัวการปฏิวัติวงการกระบะใหม่ๆนะคะที่เป็น Super Duty นะคะตัวนี้นะคะอยู่ดีคนขึ้นมาเราจะลงแล้ว คนกลับมาอีกแล้วใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวรถก็สามารถสอบถามกันเอาไว้ได้เลยนะคะสำหรับในเรื่องของตัวรถยนต์ Ford นะคะพี่บอกเลยว่าอันนี้ถามว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการทยอยมานะคะทยอยแบบในเรื่องของตัว ลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะที่บูธก็คือลูกค้าค่อนข้างเยอะเอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันกับในเรื่องของตัวแท้งเลยเดี๋ยวจริงๆอะถ้ามีใครอยากไปดูแบรนด์อื่นไหมเดี๋ยวพี่พาไปดูนะพี่พาไปดูได้นะเพราะพี่ก็ชอบอยู่ <chuckles> ไม่ใช่แต่พี่อยากไปถ้าแบบมีใครที่แบบกำลังเปรียบเทียบอยู่กับแบรนด์คู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปนั่งรถดูกันเลยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ มาดูกันว่าของเราเนี่ยมันเหนือกว่ายังไง <chuckles> มีใครอยากให้ไปนั่งบูธข้างๆไหมคะสามารถพิมพ์มาได้นะคะ พิมพ์มาได้นะว่าเอ้ย พี่ปุ้ยครับไปนั่งรถ ข้างๆให้หน่อยพี่ปุ้ยขาไปนั่งรถแบบแบรนด์ข้างๆให้หน่อยพอดีผมตัดสินใจกำลังเลือกอยู่แล้วก็ไม่รู้จะเลือกยังไงเอาจริงๆอ่ะด้วยพื้นฐานด้วยตัวราคาที่มันต่างกันแชสซีต่างกันนะคะช่วงล่างหลังต่างกันอยู่แล้วนะคะ Ford ยังคงเป็น coil spring พร้อมกับวัดลิงที่เป็นจุดเด่นส่วนแท้งจะมาด้วยตัวที่ เขาน่าจะเป็นตัวแหนบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยคือแข็งมากเลยนะทุกคนคือถ้าเอาไปเนี่ยเอาจริงๆถ้าคือโอเคถ้าเรามีงบเราก็เอาไปรื้อทำช่วงล่างใหม่แต่ว่า ถ้าเป็น Ford เอาจริงๆราคานี้ก็คือขับได้เลยเดิมๆโดยที่ไม่ต้องแปลง แต่ถ้าเกิดอยากได้ feel แบบนุ่มสบาย feel แบบเฮ้ย feel แบบ เอ้ยสบายใจอ่ะก็สามารถที่จะเพิ่มได้เพิ่มตรงนั้นได้เพิ่มเข้ามาได้นะคะเพิ่มเข้ามาได้แต่ว่า ถ้ามันจบจากโรงงานเลยอ่ะนั่นหมายความว่าแพลตฟอร์มที่เราคิดค้นมาเนี่ยมันดีแล้วเราไม่ต้องมาแต่งหรือมาทำเพิ่มอะไรแต่ถามว่าแล้วเราจะทนได้ไหมล่ะถ้าเราไม่ทำเพิ่มมันก็ได้นะคะ โดยส่วนตัวนะก็ยังมองว่า ตัว แบรนด์ต่างๆก็ยังไม่ใช่คู่แข่งที่ดีของ Ford นะคะ Ford ด้วยความที่เขาทดลองมาแล้วแล้วเขาก็เป็นรถแบบดีเซล 100% อ่ะเดี๋ยวลองวัดกันดูในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะระหว่างรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากๆเลยของจีนเนี่ยนะคะเดี๋ยวลองมาดูเลยว่าเขาจะมีการรองรับกันยังไงในสภาวะที่เป็นช่วงเทศกาลว่าจะมีสภาวะที่จะเป็นแบบรถติดๆหรือไม่นะคะจะเป็นรถติดหรือเปล่าจะเป็นช่วงที่ คนกลับบ้านกันเราต้องไปแวะจอดปั๊มกันกี่รอบนะคะ เนี่ยนะคะก็ต้องรอดูนะคะต้องรอดูช่วงแบบช่วงเทศกาลช่วงปลายปีนี้แหละว่าเขาจะมี feedback กันมายังไงสำหรับคนใช้รถไฟฟ้าคือปกติถ้าใช้ในเมืองอันเนี้ยมันง่ายอยู่แล้วนะคะเพราะเราจอดที่บ้านแต่ถ้าต้องลองเดินทางไกลนะคะและในสภาวะที่รถติดเนี่ยอัตราเฉลี่ยของการขับขี่ถ้า firm ไว้ที่ 600 กิโลถ้าเกิดเหยียบเท้าหนักนะคะคือลงน้ำหนักเท้าเยอะมันก็จะลดลงตาม range ของการขับขี่ ตาม range ของการขับขี่ค่ะแล้วก็ นอกจากตัวอัตราของการชาร์จแต่ละครั้งมันจะลดลงแล้วนะมันก็จะมีในเรื่องของตัวที่เป็นการขึ้นเนินต่างๆหรือการลุยต่างๆด้วยนะคะมันก็จะ เป็นจะรองรับหรือจะตอบโจทย์หรือไม่อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะใครมีคำถามอะไรไว้ไหมคะถ้ามีคำถามสามารถพิมพ์คำถามเข้ากันมาได้เลยนะก็ เมื่อเช้ามีพี่หยงนะคะติดต่อมานะคะก็เดี๋ยวรอนะคะในเรื่องของตัว Everest Platinum ก็คือวางใจตัวนี้ได้เลยนะคะว่าตัวนี้คือยังเป็นเครื่องยนต์ที่เราจะพัฒนาต่อเนื่องค่ะสำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวที่เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 นะคะบอกเลยว่ายัง run กันยาวๆเลยสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะส่วน Ford เนี่ยก็คือต่อไปน่าจะเป็นยกเลิกตาม แป๊บหนึ่ง ก็จะ น่าจะยกเลิกในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ 2.0 ที่เป็นตัวสายพาน Timing ด้วยนะคะแต่ว่าก็น่าจะยกเลิกตามออสเตรเลียหรือว่านิวซีแลนด์นี่แหละนะคะ เดี๋ยวลองดูรอดูต่อไปก็น่าจะไม่นานเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวลองไปดูกัน เมื่อกี้ไปบูธ TWI มาแล้วก็แต่ว่าระยะทางมันค่อนข้างไกลกัน เดี๋ยวจะลงเป็นคลิปสั้นให้ดูแล้วกันนะคะว่าตัว ไปไหน
ข้างหน้าไง ข้างหน้า
ร้านอะไร
ร้านเบียร์
กี่โมงอะ
เบียร์สดทาวเวอร์หนึ่ง
ใคร
นั่งสักนิดนึง
ไปกับใครบ้างอะ
พี่น็อตพี่อาร์ตเนี่ย
สองคนเหรอชวนยัง
ยังอยากให้เขามา
นึกว่าจะชวนไปกินกาแฟ
กาแฟในตอนนี้
<chuckles> โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตลากันไปก่อนนะทุกคนนะคะตอนนี้ก็อยู่ในงานแล้วนะวันนี้อยู่ในงานกันนะคะบ๊ายบายทุกคนค่ะ
มันมีเบียร์สดไงอยาก